สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทนนะครับของ Yaesu เอฟ ที ยี่สิบห้า ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องทะเบียนนะครับวิทยุสมัครเล่นนะครับตัวนี้รุ่นขายดีนะครับตัวนี้ Yaesu เอฟ ที ยี่สิบห้า นะครับ คลิปที่แล้วนะครับผมแนะนำเป็นโทน ซี ที ไปแล้วนะครับอ่ะทีนี้โทน ซี ที หรือโทนอนาล็อกนะครับ ทีนี้ผมจะมาแนะนำวิธี ใส่โทน ดิจิตอลหรือโทน DCS นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มใส่โทนพร้อมกันนะครับผม กดความถี่ก่อนนะครับ หนึ่งสี่สี่ แปดร้อย นะครับอันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับ หนึ่งสี่สี่ แปดร้อย นะครับอ่ะ ทีนี้ผมจะวอเข้ามานะครับตัวนี้วอเข้ามา อ่าอันนี้คือยังไม่ได้ใส่โทนก็จะวอหากันได้เลยนะครับพอใส่โทนแล้วมันจะไม่ได้ยินเสียงนะครับอ่านะอ่ะเรามาใส่โทนพร้อมกันนะครับวิธีใส่โทนดิจิตอลหรือ DCS ให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กดปุ่มล่างแช่ไว้นะครับเพื่อจะเข้าเมนูนะครับกดปุ่มล่างแช่ไว้ปุ๊บเพื่อเข้าเมนูเห็นไหมครับมันก็จะมาเมนูนี้นะครับอ่าเราก็เลือก ไปเมนูที่สิบเอ็ดนะครับเมนูที่สิบเอ็ด อ่าเมนูโทนนะครับอ่า DCS นี่ครับก็คือ Digital Code นี่นะครับก็คืออ่าโทนดิจิตอลนะครับเสร็จแล้วนะครับให้ท่านกดตัวล่างหนึ่งทีครับยืนยันครับเพื่อจะใส่ค่าโทนนะครับ อันนี้โทนอ่า ที เอ็กซ์ ก็คือภาคส่งนะครับอ่าก็ กดไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่าเพื่อจะใส่ค่านะครับก็กดลูกศรขึ้นนะครับ ลูกศรขึ้นมันมีประมาณห้าสิบโทนนะครับตัวนี้อ่านะครับอ่าผมเอาเป็นอ่าสามสิบเอ็ดนะครับได้สามสิบเอ็ดแล้วก็กดอ่ายืนยันนะครับ ปุ๊บอ่าให้มันหยุดกระพริบแบบนี้นะครับอันนี้ภาคส่งเรามาใส่ภาครับก็คือถอยลงนะครับกดลูกศรลงอ่าให้เป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อ่า อาร์ เอ็กซ์ เสร็จแล้วก็กด อ่าปุ่มล่างมาหนึ่งทีครับปุ๊บอ่ามันจะขึ้น off เห็นไหมครับก็คือมันปิดอยู่ก็กดลูกศรขึ้นอันนี้ท่านจะใส่อ่าภาครับ ศูนย์สองห้า ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับอ่าผมจะให้ไปใส่สามสิบเอ็ดอ่ามันจะได้เหมือนกันนะครับอ่าเสร็จแล้วก็กดยืนยันครับปุ๊บอ่าก็คือนี่คือใส่โทนเรียบร้อยนะครับทีนี้ กดออกมาครับกดแช่ครับปุ๊บ อ่ากด พี ที ที หนึ่งทีนะครับมาเมนูอ่า เมนูหลักแล้วก็กด พี ที ที เพื่อจะมาอยู่หน้าหลักอันนี้เราใส่โทนเรียบร้อยนะครับทีนี้อ่าใส่โทนยังไม่เสร็จนะยังไม่พอนะครับเราต้องไปเปิดโทนด้วยนะครับอ่าอันนี้เราใส่โทนไปแล้วทีนี้เราไปเปิดโทนนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับ กดตัวล่างแช่ไว้เพื่อจะเข้าเมนูอ่านะครับไปเมนูยี่สิบเก้าเลยครับทีนี้ กดลูกศรขึ้นนะครับอ่ากดลูกศรขึ้นไปเมนูยี่สิบเก้าเลยนะครับ อ่า เมนู ยี่สิบเก้า อ่า เมนูนี้นะครับ เอส คิว แอล Type เนี่ยครับ เสร็จแล้วให้กดตัวล่างหนึ่งทียืนยันครับ ปุ๊บ เพื่อจะมาเลือกค่าเห็นไหมครับ มันออฟอยู่ เราก็กดลูกศรขึ้นนะครับ หาคำว่า DCS นะครับ DCS อ่า ตัวนี้เลยนี่ครับ DCS เนี่ยครับ เสร็จแล้วให้กดตัวล่างยืนยันนะครับ อ่า อยู่ตัวล่างยืนยันครับ ปุ๊บ อ่า ก็คือเรียบร้อยครับ ทีนี้กด พี ที ที ออกมาครับ ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ มันจะขึ้น DCS เห็นไหมครับ อ่ะ ทีนี้ผมจะวอเข้ามานะครับ เมื่อกี้มันมีเสียงนะครับ อ่ะ วอเข้ามาครับ จากตัวนี้เลยนะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ไม่มีเสียง เห็นไหมครับ อ่า ปุ๊บ เห็นไหมครับ test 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 เห็นไหมครับ test test เนี่ย เห็นไหมครับ ไม่มีเสียง เห็นไหมครับ อ่า นี่คือข้อดีของการใส่โทนนะครับ อ่า สำหรับการใช้งานเป็นกลุ่มนะครับ อ่า ถ้าท่านมีสักสิบคนนะครับ อ่า โทนตรงกันนะครับ ช่องตรงกันนะครับ อ่า ภายใน สิบ คนก็จะสื่อสารกันได้นะครับ คนนอกก็วอมาหาเราไม่ได้นะครับ นี่คือข้อดีของการใส่โทนนะครับ ปิดโทนนะครับ ปิดโทนก็ทำเหมือนเดิมครับ ปิดโทนเอา DCS ออกนะครับ ก็กดเมนูแช่ครับ อ่า เนี่ยครับ ปึ๊บ อ่า ก็มาเมนูเดิม ยี่สิบเก้า นี่ครับ กดไปหนึ่งทีครับ ปึ๊บ อ่า ก็กดลูกศรลงให้มันเป็น off นะครับ ให้มันเป็น off อ่า ปึ๊บ off เสร็จแล้วก็กดยืนยันครับ ต้องกดยืนยันด้วยนะครับ ไม่งั้นค่ามันจะไม่เปลี่ยนนะครับ อ่ะ กด พี ที ที หนึ่งทีเพื่อออกมาหน้าหลัก เห็นไหมครับ มาหน้าหลักแล้วเห็นไหมครับ อ่า นี่ก็วอได้ปกตินะครับ เนี่ยครับ อ่า นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ อ่า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ